ภาพการเข้าปฏิบัติการตรวจค้นเป้าหมายตำรวจภูธรภาค 5 และตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายในพื้นที่ 16 เป้าหมายที่หมู่บ้านห้วยหานตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเพื่อกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดของนายบุญชัยแซ่มั่วหรือว่าป๋อลีชาวชาติพันธุ์ม้งที่มีพฤติกรรมค้ายาเสพติดในพื้นที่ชายแดนไทยลาวด้านอำเภอเชียงแสนอำเภอเชียงของและอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายไปจนถึงอำเภอภูซานจังหวัดพะเยาล่าสุดวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่สามารถที่จะยึดยาบ้าได้ 8 ล้านเม็ดจากรถยนต์ 1 คันของกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดกลุ่มนี้ ที่อำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายเบื้องต้นจากการปิดล้อมตรวจค้นเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวนายปรีชาอายุ 28 ปีผู้ต้องหาที่ถูกหมายจับคดียาเสพติดในท้องที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาและชายอายุ 52 ปีพร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวนหนึ่งและปืนแก๊ป1กระบอกค่ะ พลตำรวจโทกฤษธาพลยี่สาครผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 กล่าวว่านายบุญชัยแซ่มั่วซึ่งหลบหนีหมายจับของเจ้าหน้าที่ขณะนี้คาดว่าจะหลบหนีไปอยู่ในเขตประเทศเพื่อนบ้าน เจ้าหน้าที่จึงได้เข้าปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายที่เป็นเครือข่าย โดยผู้ต้องหา2คนที่จับกุมได้นะคะถือว่าเป็นผู้ต้องหารายสำคัญโดยเฉพาะนายปรีชาเป็นมือขวาของนายบุญชัยที่คอยทำงานแทนและก็ทำหน้าที่ในการโอนเงินเข้าออกค่ะ สำหรับนายบุญชัยยังเกี่ยวข้องกับการลอบยิงกำนันตำบลปออำเภอเวียงแก่นบนถนนสายผาตั้งภูชีฟ้า เมื่อปี 2561 ด้วยนะคะโดยตั้งแต่ปี 2563 ถึงปี 2568 เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มเครือข่ายของนายบุญชัยได้แล้ว 20 คดีผู้ต้องหา 26 คนออกหมายจับ 60 รายจับกุมตามหมายจับได้ 12 รายยึดของกลางยาบ้า 150 ล้านเม็ดเฮโรอีน 500 กิโลกรัมและไอซ์ 300 กิโลกรัมค่ะ